หน่อย NPC Party Channel นะคะ วันนี้นะคะหน่อยจะพามาทานร้านอาหารนะคะ ที่ร้านวิลล่าบารารีนะคะ อยู่แถวราชพฤกษ์นี่เองค่ะ
Uh-oh.
เมนูละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ มีหลากหลายเมนูมากเลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะพาไปชมข้างในนะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีทั้งบิงซูนะคะ ทับทิมกรอบนะคะ ลอดช่องนะคะ ขนมหวานแต่ละอย่างนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็มีตักน้ำส้มนะคะ มีเครื่องดื่มเป็นน้ำส้มน้ำสับปะรดนะคะ ก็สี่ช้อน สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ หน่อยมาทุกที่ก็ <laughs> กินด้วยชอบกินน้ำส้มไงคะอร่อย <coughs> แล้วเดี๋ยวหน่อยจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหน่อย NPC Party Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้า คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวหน่อยพาไปที่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะ หน่อยมีทำเพจช่องหน่อยพาเพลินเดินกินเที่ยวนะคะ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะท่านผู้ชมก็ไปกดติดตามกันได้นะคะ
Uh-oh.
วันหน่อยจะทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ไปกันเลยชื่อร้านนะคะ เมวิลล่าบารารีนะคะ
Huh?
นี่ข้าวผัดปู ยี่สิบห้า บาท
Oh yeah.
มีข้าวผัดปูนะคะขนมจีนน้ำยาปูก็มีนะคะ อ่านี่จะเป็นขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ
Oh yeah.
อ่าถึงแล้วนะคะ ที่ร้านนะคะ แล้วก็เปิดเข้าไปได้เลยนะคะ อ่าโอเค อันนี้นะคะก็จะมีหลายเมนูเลยนะคะ จะมีสปาผัดฉ่านะคะ สปาปลาเค็มนะคะ เป็นสปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้หอยนะคะ สปาเกตตี้เบคอนนะคะ เกี๊ยวกุ้ง เส้นหมี่ ผัดกระเฉด ข้าวกะเพราก็มีนะคะ เวลาลูกค้าแต่ละท่านเข้ามาก็คือหยิบใบพวกนี้นะคะ ให้กับแม่ค้าเขาได้เลยนะคะ แล้วก็รอเรียกชื่อรับอาหารนะคะ เมนูแต่ละวันก็จะเปลี่ยนแตกต่างกันไปค่ะ นี่ก็ข้าวผัดกุ้งนะคะข้าวผัดปูก็มีนะคะ จานละอ่าเซตละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ คาโบนาร่า
Uh-oh.
ยี่สิบห้าบาทค่ะ วันนี้เมนูนะคะ เมนูของหวานจะเป็นทับทิมกรอบนะคะ ยี่สิบห้าบาท แล้วก็ลอดช่องน้ำกะทิค่ะ ไลน์แมนก็มีนะคะ ที่วิลล่าบารารีนะคะ
Oh yeah.
Uh-oh.
เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีอาหารนะคะ เมนูละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ แต่วันนี้หน่อยสั่งเป็นสปาเกตตี้เบคอนนะคะ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ข้าวผัดปลาเค็มนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ <laughs> ให้เยอะด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหน่อยจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ
Uh-oh.
บรรยากาศภายในร้านนะคะ แล้วก็มีเมนูอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้หน่อยขอรับประทานก่อนนะคะ น่ากินมากๆเลย แล้วก็ข้าวผัดปลาเค็มนะคะ เยอะมากๆเลย ก็คุ้มราคานะคะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ที่นี่นะคะ เวลาลูกค้าเข้ามานะคะ ก็ไปเลือกเมนูได้เลยนะคะ จะมีหลากหลายเมนูมากเลยค่ะ ของหน่อยก็จะเป็นวันนี้จะเป็นสปาเบคอนกับข้าวผัดปลาเค็มนะคะ แล้วก็
Uh-oh.
ท่านผู้ชมก็หยิบใบนี้นะคะ ส่งให้กับพี่ที่ร้านได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเรียกชื่อนะคะ ไปเรียกไปรับอาหารนะคะเดี๋ยวหน่อยลองทานข้าวผัดปลาเค็มก่อนนะคะ รสชาติเป็นยังไงเอ่ย
Uh-oh.
เยี่ยมมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะคะ ก็มาได้นะคะ ที่สาขาราชพฤกษ์นะคะ ร้านเปิดถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ตั้งแต่สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ อืม วันนี้
Ready, go!
วันนี้สั่งไปสองเมนูก่อนนะคะ <laughs> ค่ะก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Noi NPC party channel ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ หน่อยจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ
Uh-oh.
เดี๋ยวจะมีมาลงทริปเรื่อยๆเลยนะ
Ready, go!
หน่อยก็รับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมดทั้งสองอย่างเลยทั้งน้ำส้มด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะมีเมนูนะคะ พวกบิงซูก็มีนะคะ น้ำแข็งใสก็มีนะคะ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นทับทิมกรอบนะคะ
Uh-oh.
แต่ละเมนูก็จะเปลี่ยนแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ตอนชำระเงินนะคะ ก็คือว่าจ่ายเองได้เลยนะคะ แล้วก็หยิบตังค์ทอนเองได้เลยค่ะ ก็สะดวกมากๆนะคะ ก็โอเค แล้วก็ใครใครว่างก็มานะคะ เพราะว่า รสชาติอาหารโอเคมากๆเลยค่ะ
Uh-oh.
เดี๋ยวให้ภาพบรรยาย นะคะ ของหน่อยทั้งหมด หกสิบห้า บาทนะคะ
Uh-oh.
หกสิบห้า สามสิบห้า อันนี้นะคะ หอยทอนสามสิบห้าบาท อ่าได้แล้วของหน่อย หกสิบห้า บาทนะคะ ทอน สามสิบห้า บาทค่ะ นี่ก็จะมีกุ้งอบวุ้นเส้นก็มีนะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปิก็มีนะคะ ก็จะชุดละ สามสิบ บาทนะคะ น้ำพริกกะปิปลาทูนะคะ ก็อ่าถ้าเกิดว่าแต่ว่าข้างในนี้ก็จะควันแบบขโมงนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขโมงเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบเอ้ยกลัวแบบแสบตาหรือว่าแบบควันเข้าก็แนะนำให้ซื้อกลับไปกินที่บ้านนะคะ ก็คุ้มด้วยนะคะ ทานแต่ทานที่ร้านก็ได้ค่ะ มีเปิดแอร์เปิดเพลงอะไรนะคะ เย็นสบายค่ะ ก็ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมนะคะ ใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาได้นะคะ ที่วิลล่าบาลารีนะคะ
Uh-oh.
สาขาราชพฤกษ์ค่ะ
We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make us scream and shut down in reverse. We gotta take, take, take all dirty night train. Yeah, we gotta take, take, take all dirty night train. Hello, mama. Hello, Mister Greg. Well, I'm my little brother and my good old friends. The related of the dirty trick, but I took my future wife with me, yeah.
Tong tong lele lulu mayang.
Mayang
Uh-oh.
tong tong lele lulu mayang.